เผยเคล็ดลับการจำขั้นเทพ ที่แม้แต่เด็กป่วยทางสมอง ยังจำได้ทันที ครูพิชานอฟสกี้กล้าพูดแบบนี้นะครับ เพราะเคยสอนเด็กที่มีปัญหาที่ป่วยทางสมองเนี่ย คือเรียนอะไรเนี่ยจำสูตรอะไรเนี่ยก็จำไม่ได้จำเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ท่องเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหัว มาเจอวิธีนี้ของพี่ชานอฟสกี้นะครับ ทีเดียวจำได้เลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ มันขนาดไหนมันเป็นยังไง มาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะแนะนำตัวก่อนก็ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าคอนเทนต์ที่ให้เนี่ยต้องเป็นคอนเทนต์ที่เทพที่สุด นะครับ ครูพิชานอฟสกี้จบดีกรีปริญญาโท Imperial College London มหาวิทยาลัย top 5 ของโลก และปริญญาตรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยม ด้านคณิตศาสตร์โดยตรงทั้งสอง ที่นะครับ ดังนั้นเนี่ย การันตี ความมันสนุกเจ๋งเร็วรัดเร้าใจสร้างสรรค์ง่ายได้นะครับ แล้วก็ เราจะแถมวิธีการพัฒนาตัวเองสไตล์นินจานชานอฟสกี้ไปด้วยนะครับ เห็นไหมวิธีการอันหนึ่งอ่ะที่ ครูพี่ชานอฟสกี้เนี่ยใช้ในการสอนเด็กเนี่ยก็คือการที่ ให้เขาเนี่ย ได้ฝึกคิดด้วยตัวเองบ้าง นะไม่ใช่แบบไปบอกทุกอย่างว่าทำยังไงทำไงทำไงหมด มันจะมีวิธีการที่เราเรียนรู้มานะจากวิธีการ ฝึกอบรมต่างๆ เอามาใช้สอนเด็กคือบางครั้งเราจะเป็นการกระตุ้นให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ฝึกคิดได้ด้วยตัวเอง คือเราประคองให้เขาสามารถคิดได้ตัวเอง ไม่ใช่ไม่ช่วยนะแต่ว่าคือประคองให้เขาฝึกแล้วก็คิดได้ด้วยตัวเองอย่างนี้ เหมือนกันเวลาที่เราดูแลองค์กรเราเป็นหัวหน้างานเราเป็นอะไรเงี้ยเราจะช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือลูกน้องเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เช่นกัน ไม่ใช่ไปบอกเขาทุกอย่างทุกอย่างเขาจะสุดท้ายก็จะคิดเองไม่เป็น แต่เราจะมีวิธีการประคองแล้วก็ช่วยเหลือกระตุ้นคอยชี้แนะแนะนำให้เขาสามารถกระตุ้นให้เขาสามารถคิดได้ตัวเองว่าเขาต้องทำยังไงต่อไปกับงานงานนั้นอะไรแบบนี้โอเค จบแล้วใน part ของการพัฒนาตัวเอง ทีนี้มาเจอ part ของคณิตศาสตร์บ้างนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสูตรนี้นะสูตรนี้ ซึ่งรับรองได้ว่าสูตรนี้เป็นสูตรโอ้โหเป็นสูตรที่โคตรละสำคัญสุดๆโอเคไหมมันคือเมื่อใครที่ได้เจอสูตรนี้ ครูพี่ชานอฟสกี้เนี่ย มั่นใจได้ว่าหลายหลายคนเนี่ยจะต้องถึงกับอึ้งกิมกี่โอ้โหแม่งต้องจำสูตรยาวขนาดนี้เลยหรอวะแล้วแบบว่า ต้องใช้ตลอดชีวิตด้วยนะเป็นสูตรที่สำคัญมากนะใช้ตลอดชีวิตจนกว่าจะไม่ต้องเจอคณิตศาสตร์อีกโอ้โหขนาดนั้นเลยสูตรอะไรวะเนี่ยมาดูกันนะสูตรนี้ก็คือสูตรแตน อันนี้เป็นโครงก่อนนะ สมการกำลังสอง ax กำลังสองบวก bx บวก c นะเท่ากับ0เฮ้ยใครไม่เคยเรียนอะไรพวกนี้มาเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าหมายถึงถ้าไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็ต้องรู้มาก่อนนิดนึงเพราะเราไม่สามารถสอนให้จบได้ในเวลาแป๊บเดียวโอเคไหมเรารู้ก่อนอันนี้คือสมการกำลังสองโอเคไหม ไปปูพื้นฐานเองถ้าไม่รู้จักนะโอเคไหม สูตรมันคือ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ 4a c ส่วน 2a สูตรนี้เป็นสูตรที่สำคัญมาก แต่ทีนี้เราจะมีวิธีจำยังไง ด้วย เทคนิคของ ครูพิชานอฟสกี้ที่ iMATHgine คณิตศาสตร์เหนือจินตนาการโอเคไหมมาดูกันเราจะใช้ สติ๊กเกอร์ไลน์ เรื่องเล่าคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการเป็นผู้สอนนี่มาใช้สอน ภาพไหนภาพไหนมาดูกัน ดูภาพไหน ภาพนี้นะครับภาพนี้ เดี๋ยวตอนจบเราจะมาเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ภาพได้เวลาอาหาร อาจจะเริ่มเห็นแล้วก็ได้นะว่ามันเกี่ยวกับสูตรยังไงดู เดี๋ยวจะวาดรูปลงไปให้ดูนะวิธีการจำเป็นอย่างนี้ตอนนี้จะเป็นตอนที่นินจาโจรหรือนินโจรคือตัวนี้ฮะนินโจรเนี่ยมันจะเข้าไป เชือดไอ กระต่ายน้อยเนี่ย เพื่อเอาไปเป็นอาหารให้กับไออีแรงทึงเนี่ยข้างล่างนะ มันอยู่คนละชั้นกันเห็นไหมอยู่คนละชั้นกันชั้นบนชั้นล่างมันจะเชือดเสร็จแล้วก็โยนให้กิน มันก็ใช้สูตรนี้จะใช้ ครอบคลุมถึงตรงนี้ภาพนี้ถึงตรงนี้วืดวืดอีแรงข้างล่างแล้วก็นี่โอเคไหม ทีนี้เรามาดูกันว่าจะวาดยังไงให้มันเป็นสูตรเลข นะครับ ดูกันนะครับ x ก็คือ นินจาปลาดาววาดนี้นินจาปลาดาว นินจาปลาดาวจริง x ไม่ต้องวาดก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อเรื่องไงว่านินจาปลาดาวเนี่ยเขากำลัง หนีเขาไหวตัวทันเขาเลยหนีออกจาก หนีทันหนี ออกจากไอ้ นินโจรทันโอเคไหมแล้วก็ลบ b ลบ b ก็อย่างนี้วาดลบลงไปก่อนลบก็เป็นนี่จะงอยนกจะงอยปากนกแล้วก็ b b ก็อย่างนี้B เห็นไหม วืด ก็เป็นขน หัวนก แล้วก็ นี่ ฮะตาให้เขา แล้วก็ลบ b ไปแล้วนะแล้วก็บวกลบไงบวก ปีก วาดเร็วๆอาจจะไม่ได้ปานนีตมากนะแล้วก็ลบไงเห็นไหมลบวาดนี่หนึ่ง ขออีกที ลบ เห็นไหมคือหางนกหางนกหางนกงี้ โอเคไหม ลบ b บวกลบแล้วก็ Square root ก็คือนี่ไงหลังคาไง หลังคาชั้น2เติมนิดนึงหลังคา เติมนิดนึงหลังคาแล้วก็ B ก็คือตัวหนึ่งเป็น B ตะแคงโอเคไหมตะแคงนอน B ตะแคงนอนแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ B ตะแคงตั้งเอ้ย B ตั้งธรรมดา อันนี้ก็กลายเป็นเห็นไหม กระต่ายน้อยอันนี้คือ B กำลังสองเห็นไหม B กำลังสองแล้วก็ลบลบก็คือลูกศรที่ไอ้นินโจรจะพุ่งเข้าหาไอ้กระต่ายน้อยนะC ก็คือนี่ไงมันกำลังถือ อะไรถือมีดอยู่ถือมีดอยู่ C แล้วก็ A ก็คือ A วาด A ลงไป A ก็คือเนี่ยนินโจรนินโจร นินโจร นินโจร วาดประมาณนี้ก็ได้ไม่ได้เหมือนเป๊ะนะนินโจรก็คือเป็นใส่หน้ากากแล้วก็มีผมจุกข้างหลังไงมีผมเป็นจุกอยู่ข้างหลังเห็นไหมเป็นหางเปียข้างหลังนะนินโจรแล้วก็ A ไปละแล้วก็ C ก็คือนี่ไง ถุงขโมยที่ขโมยมาอุ้มไว้ข้างหน้า <laughs> อุ้มไว้ข้างหน้า C เอาวาดแบบเร็วเลยนะเห็นไหม ได้แล้วนะได้ตรงนี้นะดูอีกทีลบ b บวกลบ root b กำลังสอง กระต่าย ลบ c มีด a a แล้วก็ c ก็คือถุงขโมยถุงที่มันถือมาอุ้มไว้ข้างหน้าแบกไว้ข้างหน้าหน้าท้อง แล้วก็ c แล้วไงแล้วก็ส่วนด้วยส่วนคือชั้นมันคืออยู่บนชั้น2ไงเห็นไหมชั้น2หลังคาชั้น2วืด วาดให้มันคล้ายๆแล้วรีบๆอืดๆโอเค ส่วน 2a 2a ก็คือนี่ไง อีแรงอีแรงอีแรงที่กำลังรออาหารอยู่2เนี่ย2เห็นไหมเลข2นี่คือเลข2เห็นไหมเขียนไปเร็วๆนี่คือเลข2แล้วก็ A ก็คือลำตัวมัน แล้วก็หางเห็นไหมหางปุยข้างหลังแล้วก็ใส่นี่มันนิดหนึ่งฟึบฟึบ โอเควาดแบบเร็วๆเห็นไหมได้แล้วโอ้สุดยอดเห็นไหมเนื้อเรื่องก็คือนินโจรกำลังจะไป เชือดกระต่ายให้อีแรงกินนะครับทวนอย่างรวดเร็วนะx เท่ากับลบ b นะบวกลบ square root b กำลังสองนี่ b กำลังสอง b 2ตัวเนี่ย b คูณกันกับ b กำลังสองลบนะแล้วก็ c a a แล้วก็ c นะส่วนด้วยนะ แล้วก็ 2 a โอเคไหม จำได้ยังสูตรนี้ใช้ตลอดชีวิตโอเคไหมหลังจากที่เจอคณิตศาสตร์สูตรนี้แล้วจะไม่ต้องอึ้งอีกต่อไปไม่ต้องอึ้งกิมกี่อีกต่อไป เมื่อจะต้องใช้โอเคไหม สูตรนี้มันใหญ่แต่ว่านินจาชานอฟสกี้นินจาก็คืออย่าลืมนินจาบวกอาจารย์นะ ก็เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ เรียนรู้แล้วนะครับ โอเคกับเทคนิคการจำเทพๆอันนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ จบแล้วอยากให้คอมเมนต์อะไรกันมาบ้างจะได้เฮ้ยเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเจ๋งๆแล้วก็ อะไรนะจะมาสอนทำคลิปเด็ดๆให้เพิ่มอีกโอเคไหม โอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนินจานชานอฟสกี้นะครับก็ขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคยบ๊ายบาย